K G Green สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำรูบิก 5x5 เป็นรูปดอกไม้นะคะทำง่ายมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ ทำตามเราได้เลยนะคะ นี่นะคะได้แล้ว เป็นรูปดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ แบบ 5x5 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีแก้กลับเหมือนเดิมนะคะ ทำตามได้เลย นี่นะคะ เต็มลูกแล้ว สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ